เร็วๆก่อนน้อมสิดึก
ตอนนี้ครูก็กำลังจะปล่อยนะครับผม มีอะไรฮะ <laughs> เพิ่นสิร้องเพลงนะครับผม แม่บอย
เกินน้ำเนาะ
หนุ่มสาวคนหลายใจ
ก็ขออภัยนะคะนะ
<laughs>
นะคณะ
ตั้งใจฟังเด้อ เขาออกฮวงเป็นพวงกลม ถูกสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบ้า ดอกแหง
สัญญาณไม่บ่ดี
สาวหน้าหัวใจแรง คือฮอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายเอ้ย โอ้ยลมฟอ ขอบคุณค่ะ ชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน ดาบนั้นคืนสนอง ขอบคุณค่ะ
เอ้ เลิศจริงๆ
เลิศจริงๆ
<laughs>
กูรำคาญ กู ทำงานจบไหม จะมาลงตรงลงตาอะไร ไปตาอยู่โน่นสนามบอลนนอีเวน
คุณ
โอเค
ครูเอโทรมาแต่ห้องชุดครับ
มื้ออื่นเด้อ พรุ่งนี้เป็นของพี่แนนโนตนะคะ ขอหนึ่งผลงานเพลงหลังจากที่เราเลิกนะคะ
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
โอเค เอามื้ออื่นพ้อกัน 9 โมงเด้อ
พี่แนนโนต พี่แนนโนต
เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ เก็บขยะในเด้อพี่เด้อ
เอามานะ เอาเพลงวังหันได้ปะ
ฮะ
ขึ้นเพลงวังหันได้ปะ
มันเกินบ่คือเพิ่นนี่ติล่ะ เพิ่นเกินไว้ดีโพด
เออ แล้ว
ฝากอีกจักเรื่องในเด้อ อันเวรแหม เวรแต่ละวัน อันมาเก็บลำโพงเก็บหยังซอยเพิ่นในเด้อ ซอยกัน เก็บลำโพง เก็บสายไฟ เก็บหยัง เริ่มจากมื้อนี้ละ
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังทยอยกลับบ้านครับผม ไปไหน ฮะ
ไปดิปะ
โอ้ย มันดึกแล้ว
มารถเก๋ง ไม่ได้ให้จ่าย ไม่จ่ายให้
ไม่ มันดึกแล้ว
พี่จะรีบนอนเหรอ ก็กินแล้วก็กลับเลย
โอ้ย กว่าสิกินแล้ว กว่าสิได้นอนอีก ตี 2 พอดี ตี 3 พุ้น
บ้าเลย เพิ่ง 5 ทุ่ม
เขาปิดแล้ว มันร้านใดเขาเปิดดึกป่านนี้
ร้านกีฬาเนี่ย ร้านพี่ใส่แว่นตาน่ะ สวยๆ แล้วแกรอ
มันมีเหรอ
มี
โอ้ย เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมนอนก่อน
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
มันดึกแล้ว วันนี้มันเท่าไหร่ล่ะ 5 ทุ่ม
โอ้ ผมลืมเค้กพี่น้อง
ผมลืมเค้กพะนะ พระเอกตัน สภาพ เหนื่อยก็พัก กุญแจรถอยู่ในกระเป๋าดำๆ นะ ข้างหลังนะ เจอเสื้อผ้าใส่ บ่ทันได้เมือ สิกินข้าวก่อน กินข้าวกับทีมชุดครูเอนะครับผม บ่ซั้นนอนบ่หลับ เพราะว่าหิว มักหิวยามกลางคืนครับ
บอกว่าให้สั่ง ให้สั่งตอนมีเงิน
มีแต่หัว ตอนนี้มีแต่หัว
บอกให้สั่งตอนมีเงิน มันบ่สั่ง
ตอนไหนมีเงิน ไม่มี ไม่มี
เออ ออกมาแล้วจังใส่ก็ได้ บ่ต้องไปสะออนเฮา
พี่น้องแนมไปทางหน้าสิเห็นเป็นตึก ตึกชื่อว่าตึกจีนแดงนะครับผม ตึกใหม่ ตึกพักใหม่ของเรา มีหลายหลังนะฮะ ตอนนี้ผมก็นั่งกินของหวานนะครับผม หิวข้าว อิหยัง
ยายกับตาสองคน มืดบ่ค่ะ อีหลีค่ะ
มันบ่ได้เสีย มันบ่ได้บูด กินได้ แต่อันสีเขียวก็ยังกินอยู่ บางหันเบิดแล้ว
เขตนาอยู่อุดร นาอยู่โนนสะอาด ลูกเพิ่นไปอยู่
บ่ได้ถ่ายขาดอก ฮู้อยู่ว่าขาใหญ่
ยังเรียนอยู่
ออกกล้องบ่ได้
น้องหนูมาทุกคน มีหนูนี่ล่ะค่ะ หลานสาวคนใหญ่ ค่ะ ค่ะ
กินบ่แบ่ง
ต้องกินดอกมันสิอ้วน
ให้มันจ่อย คันข่อยสิจ่อยคือเจ้าข่อยอ้วนดีกว่า
บ่ได้จ่อยเด้อล่ะ เขากับสัดส่วนพอดี
กระดูกติดหนัง หนังติดกระดูก แล้วมันสิย่างบ่ได้
อิ่ม อิ่ม อิ่มแฮง กินข้าวมาบักหลายหนึ่งเมื่อกี้ ได้เวลากลับบ้านแล้ว บ่เคยย้านผี ฮะ
เดี๋ยวจะไปรังแกคุกกี้หัวเด้
ผู้ใด
ไอ้ตันเด้
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ